สวัสดีครับแฟนๆรถไลฟ์ไทยแลนด์ ดอท ที วี ทุกท่านครับ ผมนิธิทวมประถมครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ได้พาท่านผู้ชมมาลองรถใหม่นะครับ แต่พาท่านผู้ชมมารู้จักกับ Nissan Emperor ครับ ซึ่ง Nissan Emperor ในวันนี้ไม่ได้ขายเฉพาะรถ Nissan ป้ายแดงเท่านั้นนะครับ เขายังมีธุรกิจขายรถยนต์มือสองในนามของ Nissan Intelligent Choice by Emperor ด้วย เดี๋ยวเรามาชมกันครับท่านผู้ชมว่ารถมือสองของ Nissan ในวันนี้เนี่ยแคมเปญเป็นอย่างไร คุณภาพเป็นอย่างไร มีรถรุ่นไหนน่าสนใจบ้าง มีรถอะไรที่ลดราคาพิเศษบ้าง แต่บอกได้เลยครับว่าบางคันไม่มีเงินดาวน์และผ่อนไม่ถึง หมื่น บาทนะครับ เดี๋ยวตามไปชมได้เลยครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Nissan Intelligent Choice Emperor นั่นเองนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับบุ๊กกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ต้องบอกไว้เลยนะครับ เราอยู่กันที่ Nissan Gallery นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวรถ Nissan นะครับที่เราคัดพรีเมียมแล้วก็มาจอดกันที่นี่นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับบุ๊กบอกไว้เลยนะครับ มีรถคันหนึ่งนะครับที่พิเศษมากนะ ย้ำว่าพิเศษมากจริงๆนะ เพราะเป็นในส่วนของตัวรถผู้บริหารของทาง Nissan Emperor นั่นเองนะครับ บอกไว้เลยนะว่านานๆทีผู้บริหารอ่ะจะ ปลดระวางรถสักคันหนึ่งนะ แล้วรถแต่ละคันนะคือสภาพดีเหลือเกินนะ เดี๋ยวใครอยากรู้แล้วว่าเป็นรถอะไรนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเลยนั่นเองนะครับนี่ขออนุญาตกลับกล้องกันก่อนนะครับนะ นั่นก็คือ Nissan Elgrand นั่นเองนี่เป็นตัวนี้เลยนะครับนี่ให้ดูในส่วนของตัวด้านหน้ากันก่อนนะครับ ด้านหน้าของเขานะครับก็จะมีในส่วนของตัวไฟนะครับ daytime running นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนั่นเองนะครับ ด้านหน้าจะมีเซ็นเซอร์นะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับสองจุดนะครับ ทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับ กระจังหน้านะครับจะเป็นซี่แบบแนวนอนอย่างนี้นะ สไตล์ Elgrand ตัวใหม่แล้วนะครับ จะเป็นซี่แนวนอนอย่างนี้ล้อแม็กนะครับ ล้อเดิมๆกันเลยทีเดียวนะครับ ชุดแต่ง Highway Star รอบคันกันเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวพาดูโดยรอบกันก่อนนะครับสำหรับเจ้าตัว Elgrand คันนี้นะครับ ต้องบอกไว้นะก่อนนะครับว่า Elgrand คันนี้จะเป็นผู้บริหารขับนะครับ เป็นพี่สิริพรนะครับ คอยขับไปรับไปส่ง ลูกๆของเขานะครับ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ คอยดูแลรถคันนี้อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ เรียกได้ว่ารถอะสภาพแบบว่าไม่มีช้ำแน่นอนนะครับ แล้วก็ไม่ได้บรรทุกแบบว่าเยอะแยะอะไรขนาดนั้น เพราะเป็นรถผู้บริหารของทาง Nissan Emperor เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวภายในกันนะครับ ตัวกุญแจของเขานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ตัวกุญแจของเขานะครับจะเป็นทรงไข่สไตล์นิสสันนี่แหละ แต่ กุญแจของเขานะครับจะมีทั้งปลดล็อกแล้วก็ล็อก แล้วก็มีในส่วนของตัวเปิดประตูนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเป็นแบบประตูไฟฟ้านะครับแล้วก็ฝาท้ายสามารถเปิดไฟฟ้าได้ด้วยนั่นเองนั่นก็จะเป็นแบบเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะที่มีใน Nissan Elgrand เท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวภายในครับภายในของเขานะครับก็กดปลดล็อกจากตรงนี้ได้เลยนี่ นั่นเองดูภายในครับ นี่คือเป็นภายในสภาพเดิมๆเลยนะครับที่ผู้บริหารได้ขับนะจะมีในส่วนของตัวม่านนะครับที่ติดมาให้ด้วยนั่นเองนะครับม่านตรงนี้ทางผู้บริหารติดเพิ่มนะครับเพื่อจะแบบว่าขับรถแล้วบังแดดไปนะแต่ตรงนี้ที่ติดอ่ะจะไม่บังตัวกระจกมองข้างนะครับไม่บังนะครับ ตัวม่านตัวนี้จะมีติดให้ทั้งคนขับแล้วก็ฝั่งคนขับทางด้านนู้นมาให้ด้วยนั่นเองนะครับมีในดูในส่วนของตัวสภาพคอนโซลข้างกันก่อนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดแฟลชให้ดูนะจะได้แบบว่าเห็นกันนี่ ดูสภาพเบาะด้านข้างนะครับนี่ยังเป็นสภาพเดิมๆอยู่นะครับนี่แล้วก็ตัวในส่วนของตัว ด้ายจะเป็นด้ายสีน้ำตาลนะครับ นะแล้วก็มีในส่วนของตัวลายไม้นะครับนี่ความสปอร์ตกันทีเดียวตัวเบาะคนขับนะครับสามารถเซตได้สองจุดนะครับ Memory เซตได้สองจุดนะอ่ะมาดูสภาพเบาะกันก่อนครับสภาพเบาะคนขับนะครับนี่ให้ดูกันเลยนะครับในส่วนของตัวเบาะนะครับเขาจะมีลาย Diamond Cut นะครับ อยู่ระหว่างช่วงหลังนะครับแล้วก็ช่วง ก้นมาให้ด้วยนะครับนี่นะครับตัว Diamond Cut ตรงนี้มันจะมีตัวเป่าลมเย็นนะครับออกมาจากตรงนี้เป่าทั้งลมเย็นลมร้อนด้วยนั่นเองนะครับตัวท็อปนะครับจะมีเป่าลมเย็นและลมร้อนนะครับเบาะก็เป็นเบาะไฟฟ้านั่นเองนะ อ่ะมาดูในส่วนของตัวภายในกันครับภายในของเขานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวปุ่มควบคุม multifunction นะที่สามารถควบคุม เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับเปิด กระจก นะครับรอบด้านก่อนนะเพื่อจะได้แบบสว่างและให้ทุกท่านได้เห็น ตัวมิติรถมากขึ้นนั่นเองนะครับเซน อันนี้เซ็นเซอร์ ร้องนิดนึงนะครับเพราะ รถจอดอยู่ด้านหน้านะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าสองจุดคือเตือนนั่นเองนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนตึ๊ด นี่พวงมาลัยนะครับทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวควบคุม multifunction นะครับทางด้านขวานะครับจะเป็นควบคุมในในส่วนของตัว Cruise Control นั่นเองนะครับแล้วรถคันนี้นะครับก็วิ่งมาอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันสองร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดับก่อนนะเซ็นเซอร์ร้องดังนะครับเดี๋ยวทุกท่านจะแบบรู้สึกว่ารำคาญนะ ในส่วนของตัวจอกลางนะครับก็จะเป็นจอ Pioneer นะครับเป็นจอทัชสกรีนขนาดใหญ่เลยนะครับแสดงผลทั้งจอหน้าแล้วก็จอกลางกันทีเดียวเลยนะครับเชื่อมต่อบลูทูธ เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว แอร์ ก็จะเป็น แอร์ ดิจิตอลนะครับแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้มีในส่วนของตัว Push Start มาให้ด้วยนั่นเองนะครับเราต้องบอกไว้เลยนะว่า Elgrand อ่ะเป็นรถที่แบบว่า เก็บของ ได้เยอะมากแล้วก็มีที่วางแก้วเยอะมากพอสมควรนะครับตรงนี้นี่จะเป็นปุ่มในส่วนของตัวปรับความร้อนของตัวเบาะคนนั่งนะครับ ด้านหน้านะทั้งทั้งแบบร้อนกับแบบเย็นนะครับอ่ะในส่วนของตัว ที่วางแก้วเยอะจริงๆนะครับ อันนี้หนึ่งแก้วแล้วนะครับสองแก้วนะครับ อันนี้สาม สี่นะครับ ห้า หกแล้วจริงๆอ่ะตรงเนี้ยวางได้อีกด้วยนะครับประตูก็วางได้อีกเป็นรถที่สามารถวางแก้วได้เยอะพอสมควรกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีที่เก็บของตรงด้านล่างตรงนี้อีกนะตรงนี้ก็ลึกพอสมควรนะเนี่ย เก็บของได้เยอะนะครับสำหรับเจ้าตัว Elgrand เขาจะมีมิติในการเก็บรถเยอะมาก พอสมควรเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวด้านหลังกันบ้างนะครับเป็นรถ สไตล์อย่างนี้แล้วอะ ยังจะข้างหลังอะยังจะนั่งสบายหรือเปล่านะครับหรือว่าใครที่แบบว่าเบื่อรถสไตล์แบบว่าเอ้ยออพาร์ดเงี้ยเบื่อแบรนด์อเบื่อแบรนด์เบื่อแบรนด์โตโยต้าออพาร์ดอะไรเงี้ยแล้วมาเป็น Nissan Elgrand เงี้ยผมว่าคันนี้ก็ตอบโจทย์ได้พอสมควรกันทีเดียวนะด้านหลังครับก็ไม่เว้นครับแม้กระทั่งตัวลาย diamond cut นะครับที่มีมาให้นะนี่ diamond cut นะครับตัวเบาะก็จะเป็นเบาะเดินด้ายสีน้ำตาลนะครับแล้วก็มีกริปอย่างนี้นะครับสีน้ำตาลด้วยนี่เพิ่มความเท่ไปในตัวนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถอยให้ดูนะนี่ ตัวเบาะเขาจะมีในส่วนของตัวปรับน่องนะครับ เพื่อจะได้แบบว่าเอนแล้วก็นั่งได้สบายมากขึ้นนั่นเองนะ ผมขออนุญาตเปิด moonroof นะครับนี่ moonroof ตรงนี้นะครับก็สามารถเปิดได้นะครับหรือว่าจะปิดไอตัวกันแสงตรงนี้เวลาใครร้อนนั่นเองนะครับแอร์นะครับด้านหลังก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับสามารถปรับได้เลยแล้วก็มีในส่วนของตัวจอกลางมาให้ด้วยนั่นเองนะครับ เห็นไหมที่วางแก้วเยอะไหมตรงเนี้ยก็ยังมีที่วางแก้วอีก ที่วางแก้วอีกสี่แก้วตรงนี้นะครับสำหรับเบาะแถวสองนั่นเองนะครับตัว เบาะนะครับสามารถ ปรับได้ หลายระดับนะไม่ว่าจะเดินหน้าเนี่ยเดินหน้านะครับ นะครับเดินหน้านะครับหรือว่าถอยหลังนะหรือว่าจะเอนนะครับก็แบบว่ารับสรีระได้สบายพอสมควรเลยนะสำหรับเจ้าตัว Elgrand คันนี้นะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวแถวสามกันต่อครับ แถวสามอาจจะมืดนิดนึงนะเดี๋ยวผมขออนุญาตแบบ ว่าแบบ เปิดแฟลช รีวิวนะครับเดี๋ยว นี่ แถวสามนะครับนี่ ขออนุญาตพลิกกลับมานะ แถวสามนะครับเดี๋ยวผมเปิดแฟลชให้ดูก่อน แถวสามนะครับก็ ไม่เว้นนะครับ แม้กระทั่งในส่วนของตัวลาย diamond cut นะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาที่มีมาให้อยู่แล้วนะนี่ ให้ดูนะครับสภาพเบาะ แล้วก็เบาะสามารถพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับมีที่วางแก้วนะครับให้สองแก้วนะครับทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับตรงกลางนะครับก็สามารถ เป็นที่เท้าแขนได้นั่นเองนะครับนี่ นะเดี๋ยวผมให้ดูแล้วก็ไม่เว้นครับด้านหลังอ่ะยังมีในส่วนของตัวม่านมาให้ด้วยนะครับนี่ทั้งซ้าย นะครับแล้วก็ด้านขวานะครับที่ปิดลงอยู่นะเดี๋ยวผมดึงขึ้นให้ แอร์ก็ถึงแน่นอนนะครับเป็นแอร์ราวนะครับทั้งแถวสอง แถวสองนะครับแล้วก็แถวสามนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวม่านนะครับแถว สองก็มีมาให้ด้วยนั่นเองนะครับแต่อันเนี้ยผมเปิดกระจกลงนะแต่ตัวม่านบังอยู่เดี๋ยวผมเอาลงก่อน นี่ ก็ได้เห็นชัดๆมากขึ้นนั่นเองนะครับตัวเบาะอ่ะแถวสองอ่ะสามารถปรับ ระดับ เดินหน้าถอยหลังอ่ะได้เยอะพอสมควรเลยนะเพิ่มสเปค นะครับในการแบบว่าขึ้นลงนะครับหรือว่า เราอ่ะอยากจะปรับแถวสองแถวสามนะครับเพื่อเพิ่มสเปคนะครับ เวลาเก็บของด้านหลังนะครับเดินหน้าถอยหลังได้ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวผมไปเปิดแถวสามให้ดูดีกว่านะครับจากฝาท้ายด้านหลังนะว่ามันมีพื้นที่เก็บพอสมควร หรือเปล่านะครับนะเดี๋ยวในส่วนของตัว ด้านหลังนะครับตัวฝาท้ายตรงนี้เราสามารถกดได้จากรีโมทด้วยนั่นเองนะครับนี่ผมขออนุญาตกด นี่ ฝาท้ายนะผมบอกไว้ก่อนว่าสามารถกดได้จากรีโมทนะครับ กดกดจากด้านหลังอ่ะเขาจะไม่เขาเขาจะแค่เหมือนกับว่า ปึ้งเด้งเฉยๆนะครับแต่จะไม่ได้เปิดไฟฟ้านะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านหลังอ่ะ สามารถกดจากคนขับได้อีก step หนึ่งนั่นเองนะครับนี่ในส่วนของตัวเบาะด้านหลังนะครับดูด้านหลังนะจะมีพื้นที่ที่ตรงนี้เป็นหลุมลงไปนะครับสามารถเก็บกระเป๋าได้ใหญ่ๆประมาณสองใบทีเดียวนะครับแล้วก็สามารถวางตรงนี้ ได้อีกนะครับสามารถวาง turn ขึ้นมาได้อีกนะหรือว่าเราอะอยากจะแบบว่า พับเบาะแถวสามนะครับ เนี่ยพับง่ายมากนี่นี่ผมใช้มือเดียวนะ พับนะครับปึ้ง เพิ่มพื้นที่สเปคนะครับในการวางของได้เยอะอีกทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าจะขนของก็ได้นะครับหรือว่าจะพาเป็น Family เป็นครอบครัวก็ได้เลยทีเดียวนะสำหรับเจ้าตัว Elgrand คันนี้นั่นเองนะครับเวลาอยากจะเอาเบาะกลับมานะครับก็แค่ดึงสายอันนี้กลับมาแค่นั้นเองครับ ตัวเบาะเขาก็จะกลับมานะครับ นี่ ดึงง่ายมากเลยนะอันนี้ไม่ไม่ได้ใช้แรงเยอะเลยนะครับผมใช้แค่แบบว่ามือเดียวนะครับก็สามารถดึงกลับมาได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาปิดฝาท้ายไฟฟ้ากันครับ นี่นี่คือเป็นสภาพโดยรวมนะครับจากเจ้าตัว Nissan Elgrand นะครับแต่ผมบอกไว้เลยนะการันตีไว้เลยนะครับว่าคันนี้ไม่มีการชนหนักแน่นอนนะครับแล้วก็ขอยืนยันเลยนะครับว่าสภาพคันนี้สวยแน่นอนครับการันตีเลยนะครับถ้าเกิดแบบว่าเจอชนตัดต่อพลิกคว่ำอันเนี้ย ฟ้องร้องกับทางผมได้เลยนะอันนี้ผมขอยืนยันเลยว่าสภาพรถคันนี้สวยจริงๆนะครับสำหรับเจ้าตัว Nissan Elgrand คันนี้และขอยืนยันเลยว่ามันเป็นรถผู้บริหารของทาง Nissan Emperor ของเรานั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับเจ้าตัว Nissan Elgrand คันนี้นะครับก็สามารถมาที่โชว์รูมของเราได้เลยนะครับโชว์รูมของเรานะครับเปิดบริการทุกวันนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเองนะครับหรือใครนะครับที่ อยากจะแบบ เข้ามาสอบถามกันก่อนนะครับก็สามารถแอดไลน์ตามข้างล่างนี้ได้เลยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับบุ๊กแล้วก็ทาง Nissan Intelligent Choice Emperor ก็ขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ